สวัสดีครับ วันนี้ผมก็เลยมา มาให้ดูเรื่องปลาไหลนะครับ อันนี้ปักเป็นตัวแล้วนะครับ นะครับ อันนี้ก็ต้องพักฟื้นก่อนนะครับ อันนี้ผมถ่ายไว้แล้วครับสองวันก่อนนะครับ วันที่สิบสองนะครับ คืออันนี้ผมก็เลยตักมา ล้างนะครับ เรียบร้อยแล้วมาวางแล้วนะครับ บ่อหนึ่งคูณสี่นะครับ นะครับผมเพราะว่าผมตักนะผมก็ตัก มารวมกันเลยนะครับเพราะว่าผมก็ คือใช้แบบง่ายๆนะครับ ดูรวมแล้วก็มันก็ ก็ฝักเหมือนกันนะครับ นะครับมาเนี่ยดูแล้วอันนี้ผมมาให้ดูนะอันนี้ปั๊มปีที่แล้วนะครับ เนี่ยยังตอนนี้ยังอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะจะได้อธิบาย ตอนตักนะครับตอนตักตอนล้างนะครับ อันนี้เลยผมอันนี้ก็เลยมาล้างวางเรียบร้อยแล้วนะครับ คือลักษณะแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยอันนี้ผมก็เตรียมไว้นะครับประมาณเริ่มจะเป็นตัวแล้วนะครับเดี๋ยวไม่ได้ตักมาย้ายมานะครับ นอกจากนี้เดี๋ยวผมจะได้ตัดเป็นช่วงๆที่อธิบายนะครับ นะครับอันนี้หลังจากสองวันผ่านไปนะครับคือวันนี้นะครับตอนนี้เลยนะครับ นะครับบ่อหนึ่งคูณสี่นะครับที่ผมตักไปแล้วนะครับสองวันก่อนนะครับ อันนี้ก็ไข่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ไข่นะครับ คือเดี๋ยวผมจะเปิดดูนะครับคือเนี่ยเนี่ยครับลักษณะหายแบบนี้เลยครับ อันนี้ก็ตักไปแล้วนะครับ อันนี้ก็ต้องเปิดดูนะครับเนี่ยเปิดดูก็เห็นไข่นะครับแบบนี้นะครับ ตักได้เลยนะครับไม่ต้องรอนะครับ เนี่ยผมเตรียมไว้แล้วนะครับเพื่อจะได้เป็นตัวอย่างมือใหม่ด้วยนะครับ ตักไปเลยนะครับ ถ้าจะรอให้ไข่สีเข้มนะมีสิทธิ์ไข่หายนะครับมันจะอมไข่นะครับ เนี่ยครับตักไปเลยนะครับคือง่ายๆนะครับเนี่ยมีการหวงไข่นะครับ ตักไปเลยนะครับ วันนี้ผมได้ได้ถูกจังหวะ นี่จะได้ให้ให้ท่านดูนะครับมือใหม่จะได้เลี้ยง หัดเพาะนะครับได้เลี้ยงเองนะครับ ไข่ใหม่ๆเนี่ยนะครับ ตักไปเลยนะครับจะได้เป็นตัวอย่างนะครับ นะครับก็ต้องล้างนะครับอันนี้ไข่ใหม่ๆนะอันนี้ต้องล้างล้างให้ให้ให้ฟองกระจายนะครับ แล้วก็พอพอแล้วก็มาดูนะครับเห็นไหมไข่ไข่มันจะลอยเห็นไหม ไข่ลอยแล้วแต่ต้องล้างหลายรอบนะครับเนี่ยครับ คือจะล้างหลายรอบเนี่ยไข่ใหม่ๆเลยนะครับ คือลักษณะสีแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็แล้วก็วิธีสังเกตแล้วก็เทไปเลยนะครับเนี่ยเทไปเลย เทให้หมดนะครับ ต้องทิ้งไว้สักพักแล้วก็ถ้าไข่จมลงลงข้างล่างหมด คือแบบนี้คือใช้ได้นะครับ ส่วนในพวกเศษฝุ่นอะไรลอยๆต้องเทน้ำออกนะครับ เนี่ยถ้ามันจมไข่แบบนี้นะใช้ได้นะครับแล้วก็เทออกนะครับที่ฝุ่นลอยๆนะครับ มาขึ้นแล้วก็เติมน้ำล้างนะครับ ตรงนี้เป็นแนวทางนะครับมือใหม่นะครับ คือตามสไตล์ผมเองนะครับ เพื่อจะให้ดูว่าเออมันจะ ลักษณะการวางไข่อันนี้อันนี้ก็ต้องล้างด้วยนะมันจะมีวอร์ดค้างอยู่ในนะครับ ล้างให้สะอาดนะครับ เนี่ยลักษณะจมกับแบบนี้เลยนะครับเป็นการใช้ได้นะครับ นะนะครับแล้วก็ ก็เทนะครับ อ่าครับเทน้ำออกแล้วก็เทใส่ถาดนะครับที่เตรียมไว้นะครับเนี่ยครับประมาณนี้ก็ถือว่าสะอาดเรียบร้อยนะครับไข่ก็ดูแล้วก็ประมาณน่าจะร้อยกว่าฟองนะครับลังเดียวนะครับ เนี่ยหน้าตาแบบนี้ก็เทไปเลยครับรวมของเก่านะครับ เทไปเลยนะครับไม่ต้องรอนะไม่ต้องอะไรเลยครับคือง่ายๆ คือเทไปเลยอาจจะกระจายฟุ้งไปบ้างก็ธรรมดานะครับเทไปเลยนะครับ คือคือไข่ตัวนี้ตัวใหม่ๆเนี่ยครับถ้าฟักเป็นตัวก็ประมาณห้าวันนะครับ ห้าวันนะครับห้าหกวันนี่แหละแล้วค่อยๆเนี่ยที่มันไหลลงล่างก็ตักนะครับตักแล้วก็ใส่คืนนะครับ คือผมก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ นะครับ ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ มันจะมีไข่แก่ไข่ ที่ฟักเป็นตัวแล้วก็ยังอยู่นะครับ มันก็วนตกอยู่นี่นะครับ อันไหนที่เป็นตัวแล้วก็ตัก ตักไปเลยนะครับ แยกออกนะครับ เป็นตัวไปในแยกออกมาวางที่เตรียมไว้นะครับ ช่วงว่างๆนะครับ ถ้าต้องมาดูนะครับ ตักออกเลยนะครับ อันไหนตัวไหนเป็นตัวแล้วนะครับ ตักเลยครับ ไข่ใหม่ๆเนี่ยก็ประมาณห้าวันนะครับเนี่ยก็เตรียมไว้โล่งๆแบบนี้นะครับ อันไหนไข่ขาวๆเนี่ยก็ตักออกนะครับ คือธรรมดานะครับ มันก็ต้องดูมาดูบ้างอะไรครับ ตักออกนะครับ ไข่ขาวๆที่มันฝ่อแล้วมันมันใช้ไม่ได้นะครับ คือหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ก็ต้องพักฟื้นนะครับ พอเข้าใจนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับก็ คือตามสไตล์ของผมก็แบบนี้ง่ายๆนะครับ ดูแล้วก็ น้ำในบ่อในท่อเนี่ยอาจจะแห้งลงนิดหนึ่งนะครับ แต่ห้ามเติมน้ำนะอันนี้ปั๊มสำรองนะครับ คือเตรียมไว้นะสำรองนะครับ ยังใช้อยู่นะครับ คือข้างล่างนะข้างล่างท่อนะครับมียาง นอกนะครับรถไถเก่านะครับ มาวางรองพื้นนะครับ เพื่อจะปรับอุณหภูมิของน้ำนะครับ น้ำก็ไม่ได้เติมไม่ได้อะไรนะครับ คือปล่อยไว้แบบนี้นะครับ น้ำบาดาลนะครับ ใสวิ่งเลยนะครับ เนี่ยครับ เป็นการว่าใช้ได้นะครับ ส่วนถังนี้ก็อันนี้ก็ ผมก็ตักมาพักฟื้นนะครับ ที่กลวยสีเหลืองนะครับ มันก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เนี่ยรอรอพักฟื้นก่อนนะครับ ใต้ท้องรังไข่ยังไม่ยุบนะครับ เนี่ยนะครับ พอจะมองเห็นไหมครับ อาจจะมืดนิดหนึ่งนะครับ ก็ปล่อยไว้ก็ปิดไว้นะไม่ต้องทำอะไรนะครับ นะโอก็โอเคนะครับ เนี่ยง่ายๆตามสไตล์ของผมเองนะครับ จะได้เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ไข่มันก็อะไรอันไหนที่เป็นที่เรียกก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ค่อยตักย้ายมาเรื่อยๆนะครับ ส่วนส่วนที่ผ่านมาเจอฝนตก ไฟดับนะครับในกลวยสีเหลืองนั้นเหมือนที่ผมเคยลงไปก่อนเลยครับ ก็ตายนะครับมีตายมากนะครับ มันจะมีหลงเหลือบ้างนะครับนิดหน่อยนะครับ นี่ครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ได้ของใหม่แล้วนะครับ ใช้ไหลกว่านะครับ ดีกว่านะครับ ขวดสังกะสีกับฝาหม้อเก่าๆนะครับ ก็เป็นการใช้ได้นะครับ เอาโอเคนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ